เรามีรถที่ดีที่สุดในรายการ MotoGP ฟาบิโอ กวาตาโรนะครับเป็นดาวบิดชาวฝรั่งเศสคนแรกนะครับที่ทำให้ยามาฮ่านั้นกลับมามีชีวิตชีวากับแชมป์ครั้งล่าสุดในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด โดยแชมป์ครั้งสุดท้ายนะครับของยามาฮ่าต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า เลยนะครับเกิดขึ้นจากฝีมือของคอเก้โรเรนโซนะครับดาวบิดชาวสเปนการขึ้นมาในทีมโรงงานนะครับของฟาบิโอ กวาตาโรกับซีซั่นนี้นะครับซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ฟาบิโอ กวาตาโรก็สามารถคว้าแชมป์ให้กับทีมยามาฮ่าได้ทันทีเลยนะครับโดยที่นั่งของฟาบิโอ กวาตาโรนะครับแทนที่ของวาเลนติโน รอสซี่นะครับดาวบิดชาวอิตาเลียนแชมป์โลกเก้าสมัยของเรานั่นเองรถมอเตอร์ไซค์ของยามาฮ่าที่สามารถคว้าแชมป์ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มาได้นะครับก็เกิดจากการปรับปรุงนะครับจากซีซั่นที่ผ่านๆมาและและก็ต้องยอมรับนะครับว่าฟาบิโอนั้นสามารถปรับตัวเข้ากับรถและเอารถได้อยู่มือเนี่ยเร็วมากๆเลยนะครับโอเคเราก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าเขานั้นก็เคยขับยามาฮ่ามาแล้วนะครับในทีมรองแต่ว่ารถของทีมรองนั้นมันก็คือรถที่ผ่านการพัฒนามาแล้วนะครับและมันก็ล้าสมัยด้วยหนึ่งปีแต่ว่ารถของทีมโรงงานนั้นก็ต้องบอกว่ามันคือรถที่ยังไม่ผ่านการพัฒนามาจากการแข่งขันจริงๆนะครับตรงนี้เราก็ต้องยอมรับฝีมือของฟาบิโอด้วยฟาบิโอ กวาตาโรยอมรับนะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ของยามาฮ่านั้นดีนะครับแต่ว่าก็ยังขาดแรงม้าอย่างที่เขาเคยบอกไปแล้วสองครั้งนะครับและในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับการแข่งขันที่ผ่านมานี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์นั้นยังถูก freeze อยู่นะครับหรือว่ายังถูกดองเอาไว้นะครับทางผู้จัดการแข่งขันนะครับหรือว่าทางดอน่าสปอร์ตนะครับยังไม่อนุญาตให้พัฒนาเครื่องยนต์นะครับทุกทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่านะครับ Honda Ducati Suzuki ยกเว้น Aprilia กับกับ เค ที เอ็ม เท่านั้นนะครับก็เนื่องจากสาเหตุทีมใหญ่ๆในเรื่องของต้นทุนนั้นอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทีมเล็กๆนะครับก็อาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับในเรื่องของงบประมาณนะครับตรงนี้ก็ถือว่ามีความใส่ใจอยู่เช่นกันนะครับหลังจากที่ฟาบิโอ กวาตาโรนั้นสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับที่มิซาโนฟาบิโอนั้นรู้สึกได้ทันทีเลยนะครับว่าเขานั้นมีรถที่ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันในรายการ MotoGP แต่ถ้าจะให้ฟาบิโอ กวาตาโรนั้นวัดจากการที่เขานั้นได้เห็นรถของคู่แข่งนะครับในรายการ MotoGP แล้วตัวเขาเองก็ชักจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับกับศักยภาพของรถ เอ็ม วัน ฟาบิโอ กวาตาโรออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับโดยเขาบอกเอาไว้ว่าฟาบิโอ กวาตาโรก็ไม่รู้นะครับว่ารถของแบรนด์ไหนนั้นดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda หรือว่า Ducati เพราะว่าตัวเขาเองนั้นก็ยังไม่ได้ลองขับเอจะเปยอะไรเป็นในๆหรือเปล่าครับเนี่ยณตอนนี้นะครับสิ่งที่ฟาบิโอนั้นสังเกตได้ก็คืออาการหรือว่าคอมเมนต์ของนักบิดจากค่ายต่างๆนะครับว่ามันไปในทิศทางไหนนะครับแต่สำหรับ Yamaha มันคือรถที่ดีนะครับและ เอ็ม วัน นั้นมันพาเขาเป็นแชมป์โลกได้นะครับณตอนนี้นั้นนะครับฟาบิโอ กวาตาโรยอมรับนะครับว่าเขานั้นยังมีความสุขนะครับกับรถของ Yamaha แล้วก็ต้องบอกว่าเขานั้นก็ยังที่จะต้องทำงานต่อนะครับฟาบิโอ กวาตาโรบอกว่าบอกตามตรงเลยนะครับว่าตัวเขานั้นก็ยังมีความรู้สึกดีนะครับกับรถแข่งของ Yamaha แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขานั้นก็ยังมีปัญหานะครับเขานั้นจะต้องดิ้นรนครับกับหลายๆสนามนะครับในการที่จะไล่แซงคู่แข่งในการแข่งขันนะครับฟาบิโอ กวาตาโรยืนยันนะครับว่าผลการแข่งขันที่ดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับสนามนะครับและสำหรับการแข่งขันที่คีเรสก็ต้องบอกว่ามันเป็นสนามที่ยากและด้วยแรงม้านะครับของรถยามาฮ่าฟาบิโอ กวาตาโรยังยืนยันนะครับว่ารถของยามาฮ่านะครับก็ยังเป็นรถที่ดีที่สุดนะครับในรายการ MotoGP ฟาบิโอ กวาตาโรก็ยังรู้นะครับว่ายามาฮ่านั้นก็รู้นะครับว่ายามาฮ่านั้นจะต้องปรับปรุงส่วนไหนนะครับของรถแข่ง ฟาบิโอ กวาตาโรยังย้ำอีกนะครับว่าตัวเขาและทีมยามาฮ่านั้นคือแชมป์โลก หลังจบโปรแกรมการทดสอบรถนะครับที่ เคเรส Test นะครับฟาบิโอ กวาตาโรยอมรับเลยนะครับว่ายามาฮ่านั้นกับการพัฒนารถที่จะใช้ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับฟาบิโอ กวาตาโรยังยืนยันนะครับว่าตัวเขานั้นจะยังไม่เซ็นสัญญานะครับกับยามาฮ่าจนกว่าทางทีมงานของยามาฮ่านั้นจะเอาของเล่นใหม่นะครับหรือว่า part ชิ้นส่วนใหม่ๆนะครับอะไรที่มันตื่นเต้นเอามาให้เขาดูนะครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่ายามาฮ่านั้นมีการพัฒนารถในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ออกมา จะขยายสัญญาการแข่งขันต่อไปหรือไม่นะครับเราก็ต้องมารอดูนะครับกับเซปัง Test หรือว่า Pre-Season Test นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ฟาบิโอจะย้ายค่ายหรือไม่นะครับเราต้องมารอตามชมนะครับการที่ฟาบิโอ กวาตาโรนั้นออกมาบอกให้ยามาฮ่านั้นเพิ่มแรงม้านะครับลงในเครื่องเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สามนะครับที่ฟาบิโอ กวาตาโรนั้นพูดเรื่องนี้นะครับเขาย้ำมากเลยนะครับกับเรื่องนี้เพราะว่าคนที่ลำบากนั้นมันไม่ใช่ใครอื่นมันไม่ใช่ทีมงานหรือว่าช่างนะครับแต่เป็นตัวของนักแข่งเองนะครับที่รับผลไปเต็มๆครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ